Motion Graphic เรื่อง รัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการ คือ สวัสดิการที่ประชาชนทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียม โดยผู้ที่มีหน้าที่ดูแลสวัสดิการต่างๆ ให้กับประชาชนก็คือ รัฐ ซึ่งสวัสดิการพื้นฐานแห่งรัฐกำหนดมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคม ให้มีความเท่าเทียมตัวอย่างสวัสดิการ เช่น 30 บาทรักษาทุกโรค เรียนฟรี 15 ปี และแบบเฉพาะกลุ่ม เช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐสวัสดิการที่จะขอกล่าวต่อไปนี้ คือ สวัสดิการการรักษาพยาบาล เป็นสิทธิในการรักษาพยาบาลของคนไทยที่รัฐให้การดูแล โดยปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ระบบ ได้แก่ สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือ สิทธิตามกฎหมายที่รัฐบาลจัดให้คนไทยทุกคนตั้งแต่แรกเกิด จนตลอดช่วงชีวิต คุณสมบัติผู้ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คนไทยทุกคนที่มีเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก มีสิทธิในการรักษาพยาบาลฟรี แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีสวัสดิการอื่นร่วม บุตรของข้าราชการที่บรรลุนิติภาวะ มีอายุ 20 ปีขึ้นไป หรือสมรส บุตรของข้าราชการคนที่ 4 ขึ้นไป ข้าราชการที่เกษียณอายุก่อนกำหนด และไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญ ขั้นตอนการลงทะเบียนใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์ @NSSO เพื่อเพิ่มเพื่อนสปสช. คลิกคำว่าเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง อ่านเงื่อนไขข้อตกลงและกดยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนบุคคล กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อขอรับรหัส OTP ตั้งรหัสในการเข้าใช้งาน 6 หลัก เข้าสู่การลงทะเบียนระบบจะถามว่าที่อยู่ของคุณตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนหรือไม่ กรณีที่ 1 ที่อยู่ตรงกับบัตรประชาชน กดคำว่า ตรง ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายเซลฟี่คู่บัตรประชาชน กดคำว่าบันทึก เลือกหน่วยงานบริการตามที่พักอาศัย และกดยืนยัน กรณีที่ 2 ที่อยู่ไม่ตรงกับบัตรประชาชน กดคำว่าไม่ตรง ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชน แนบหลักฐานแสดงที่อยู่ปัจจุบัน กรอกที่อยู่ปัจจุบัน กดเลือกเครือข่ายหน่วยบริการ เลือกหน่วยบริการตามที่พักอาศัย และกดยืนยัน หรือลงทะเบียนแบบออฟไลน์ได้ที่โรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือทางสายด่วน สปสช. 1330 สิทธิประกันสังคม คือ การทำประกันกับรัฐบาลด้วยการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเป็นรายเดือน โดยหักจากเงินเดือน 5% สูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือน คุณสมบัติผู้ใช้สิทธิประกันสังคม มาตรา 33 ผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีนายจ้าง มาตรา 39 ผู้ที่เคยมีสถานะตามมาตรา 33 ลาออกมาเป็นอาชีพอิสระ และสมัครใจที่จะจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมต่อ มาตรา 40 เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ต้องการมีหลักประกันโดยเข้าร่วมกับกองทุนอย่างสมัครใจ การลงทะเบียนใช้สิทธิประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 33 นายจ้างจะยื่นขอสิทธิประกันสังคมให้ ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคม ในพื้นที่ร้านเซเว่น ธกส. และบิ๊กซี หรือสมัครได้ทางออนไลน์ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่ระบบสมัครผ่าน e-service บนเว็บไซต์ www.sso.go.th คลิกสมัครสมาชิกผู้ประกันตน อ่านข้อตกลงและกดยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน รับรหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตน ขั้นตอนการลงทะเบียนใช้สิทธิประกันสังคม มาตรา 39 ทางออนไลน์ ล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกผู้ประกันตน เลือกหัวข้อ สมัครมาตรา 39 อ่านข้อตกลง เงื่อนไข และกดยอมรับข้อตกลง กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน และกดยืนยันการสมัคร รอรับผลการอนุมัติ e-service ภายใน 2-4 วันทำการ ขั้นตอนการลงทะเบียนใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 40 ทางออนไลน์ ระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน ระบุหมายเลขหลังบัตรเพื่อตรวจสอบสถานะ กรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วน สิทธิการรักษาพยาบาลข้าราชการ คือ สิทธิคุ้มครองการรักษาพยาบาลให้กับข้าราชการและบุคคลในครอบครัว เมื่อเจ็บป่วยสามารถเข้ารับบริการการรักษาพยาบาลได้ที่โรงพยาบาลของรัฐ คุณสมบัติผู้ใช้สิทธิบัตรข้าราชการ เป็นข้าราชการและคุ้มครองสิทธิให้แก่บิดา มารดา คู่สมรส และบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่เกิน 3 คน ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิข้าราชการทางออนไลน์ กรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อเช็คสิทธิ์ ผู้ที่มีสิทธิ์หน้าเว็บไซต์จะแจ้งว่ามีสิทธิ์ การลงทะเบียนใช้สิทธิข้าราชการ ลงทะเบียนที่กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง เปลี่ยนสิทธิประกันสังคมเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ทำได้หรือไม่ ทำได้แต่ไม่สามารถทำได้โดยทันที เพราะเมื่อลาออกทางประกันสังคมจะคุ้มครองต่ออีก 6 เดือน หลังจากครบ 6 เดือนจึงจะสามารถยื่นขอลงทะเบียนใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ สุดท้ายนี้ทุกชีวิตมีสิทธิในสวัสดิการพื้นฐานแห่งรัฐ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ลดช่องว่างทางสังคม และเพิ่มโอกาสให้แก่ผู้ขาดแคลน